สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเสนอพิซซ่า Blumenkohl กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะ แล้วเจอกัน อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกนะคะ Blumenkohl ภาษาเยอรมันเรียก Blumenkohl อันนี้เราก็จะมา ล้างให้สะอาด แล้วเราก็จะมาขูดกันนะคะ ล้างสะอาดแล้วเราก็จะมาขูดกันนะคะ ใช้อันนี้ขูด อันนี้เราก็ขูดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะละเอียดแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ โรสแมรี่ลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียม 1 กีบ กระเทียมนะคะ แล้วก็ไข่ 2 ใบ แล้วก็ชีสสำหรับใส่พิซซ่านะคะ ก็ผสมลงไป กะเอาพอประมาณนะคะ แล้วก็คน ชีส1ถุง 250 กรัมนะคะ เราก็จะใส่ ใส่ผสมกับตัวแป้งตัว กะหล่ำดอกแล้วเราก็ ใส่ เอาเก็บไว้โรยหน้าด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะมาใส่ถาด อันนี้เราก็จะมาใส่ถาดกันนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ อันนี้เราจะทำเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตัวแป้งเป็นแผ่นแล้ว อันนี้เราก็จะโรยออริกาโน่เข้าไป นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวแป้ง อันนี้เราก็จะไปอบกันค่ะ อันนี้เราก็จะมา เข้าเตาอบนะคะ 200 เปิดเตาอบที่200 องศาหรือ200ฟาเรนไฮต์200องศา เดี๋ยวพอหน้าสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เราก็มาเตรียมหน้าที่จะใส่กันก็มีหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มี มะเขือเทศ แล้วก็มีซาลามี่ค่ะ วันนี้เราใส่ซาลามี่เนาะ แล้วก็มี ซอสพริกศรีราชา หรือเราจะใส่ แคทชอปหรือซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ แล้วก็มี ชีสที่เราเหลือไว้สำหรับโรยหน้า แล้วก็ ออริกาโน่นะคะสำหรับโรยอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็อบแล้วนะคะ ก็เหลืองได้ที่แล้ว นี้เราก็จะใส่ซอสพริกศรีราชานะคะ อันนี้เราก็จะใส่ซอสพริกศรีราชานะคะ จะออกเผ็ดนิดนึง แล้วเราก็ละเลงนะคะ โรยด้วยหัวหอม ชวีเบล มะเขือเทศ โทมาโต้ ซาลามี โรยด้วยชีสนะคะ เทหมดเลย อันนี้เราก็จะไปเข้าเตาอบอีกรอบนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยออริกาโนไปหน่อย นี่เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ